กระจกบาปตำนานแห่งกรรม ณ แคว้นมอกทาอันรุ่งเรือง พระเจ้าพรหมทัตปกครองด้วยความยุติธรรม แต่ในวังหลวงกลับซ่อนความลับดำมืด พระมเหสีศศิประภางดงามราวเทพธิดา แต่กลับมีอดีตชาติที่ถูกปิดบังไว้ด้วยกรรม กระจกวิเศษที่ถูกค้นพบในห้องเก็บของเก่าแก่ เริ่มต้นเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ภาพในกระจกมิได้สะท้อนเพียงใบหน้า แต่กลับฉายภาพเหตุการณ์ในอดีตชาติ ที่นางเคยกระทำผิดต่อเทพเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของศศิประภา นางพยายามที่จะหลีกหนีจากความจริง แต่กระจกกลับยิ่งแสดงภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ภาพแรกที่ปรากฏคือภาพของหญิงสาวชาวบ้านนามว่ามาลินี ผู้ซึ่งหลงไหลในอำนาจและไสยศาสตร์นางใช้มนต์ดำเพื่อทำร้ายผู้อื่นแลกกับความสุขส่วนตน การกระทำของมาลินีสร้างความเดือดร้อนไปทั่วหมู่บ้าน เทพเจ้าจึงลงโทษให้มาลินีต้องเวียนว่ายตายเกิดในรูปแบบต่างๆ เพื่อชดใช้กรรมพระศศิประภาตกใจเมื่อรู้ว่ามาลินีคืออดีตชาติของตน นางเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่ได้มาจากการเบียดเบียนผู้อื่นนั้นไม่มีวันยั่งยืน ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของนาง ภาพต่อมาเผยให้เห็นอทิติ นักบวชหญิงผู้มีจิตใจเมตตา อทิติพยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ แต่กลับถูกใส่ร้ายและถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านด้วยความโกรธแค้น อาทิตย์จึงสาปแช่งให้แผ่นดินนี้พบกับความแห้งแล้ง พระศศิประภารู้สึกสับสน อดีตชาติของนางช่างแตงกันอย่างสิ้นเชิง นางเริ่มสงสัยว่ากรรมใดที่ทำให้นางต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานเช่นนี้ นางพยายามที่จะหาทางแก้ไขสิ่งที่อทิติได้กระทำลงไป ภาพที่สามปรากฏเป็นราณีราชินีผู้หยิ่งผยองราณีปกครองด้วยความโหดร้าย กดขี่ข่มเหงประชาชน นางสั่งประหารผู้บริสุทธิ์เพียงเพราะความไม่พอใจส่วนตัว การกระทำของราณีสร้างความโกรธแค้นให้กับเทพเจ้า เทพเจ้าจึงลงโทษให้ราณีต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง พระศศิประภารู้สึกรังเกียจในพฤติกรรมของราณี นางไม่เข้าใจว่าทำไมนางถึงเคยเป็นคนเช่นนั้น นางตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น เมื่อภาพอดีตชาติปรากฏขึ้นความปั่นป่วนในวังหลวงก็เพิ่มมากขึ้น ข้าราชบริพารเริ่มกระซิบกระซาบถึงความผิดปกติของพระมเหสี พระเจ้าพรหมทัตทรงกังวลพระทัย พระองค์พยายามที่จะช่วยเหลือศศิประภา แต่กลับไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร พระองค์จึงเรียกนักปราชญ์มาปรึกษา นักปราชญ์แนะนำให้พระองค์ทำพิธีล้างบาป เพื่อชำระล้างกรรมที่ติดตัวศศิประภามา แต่พิธีล้างบาปนั้นต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอำนาจมหาศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคือมณีแห่งทิพย์ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกนะเทือกเขาหิมาลัยมณีแห่งทิพย์มีพลังในการชำระล้างบาปกรรม และสามารถทำให้ผู้ที่สัมผัสมีจิตใจบริสุทธิ์ พระเจ้าพรหมทัตตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังเทือกเขาหิมาลัย เพื่อนำมณีแห่งทิพย์กลับมาช่วยศศิประภา พระองค์ออกเดินทางพร้อมด้วยทหารครักจำนวนหนึ่ง การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก ระหว่างที่พระเจ้าพรหมทัตออกเดินทาง ศศิประภายังคงถูกหลอกหลอนด้วยภาพอดีตชาติ นางเริ่มที่จะเข้าใจถึงความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่นางได้ก่อไว้ในอดีต นางตัดสินใจที่จะชดใช้กรรมด้วยการทำความดี นางเริ่มที่จะช่วยเหลือผู้คนและให้ความเมตตาแก่ผู้ที่ด้อยโอกาส นางหวังว่าการกระทำของนางจะช่วยบรรเทาผลกรรมที่นางต้องได้รับ พระเจ้าพรหมทัตและทหารรองครักษ์เดินทางมาถึงถ้ำลึกณเทือกเขาหิมาลัย ภายในถ้ำมืดมิดและเต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายและกับดักต่างๆ แต่ด้วยความกล้าหาญและสติปัญญา พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ไปได้ในที่สุดพวกเขาก็กับมณีแห่งทิพย์ มณีแห่งทิพย์เปล่งประกายสีทองร่ำสร้างความประทับใจให้กับทุกคน เมื่อพระเจ้าพรหมทัตสัมผัสมณีแห่งทิพย์ พระองค์ก็รู้สึกถึงพลังอันบริสุทธิ์ที่ไหลผ่านร่างกาย พระองค์รู้สึกถึงความสงบและความเมตตาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน พระองค์รู้ว่ามณีแห่งทิพย์จะสามารถช่วยสิประภาให้พ้นจากความทุกข์ทรมานได้ พระองค์รีบเดินทางกลับไปยังแคว้นมัต เมื่อพระเจ้าพรหมทัตกลับมาถึงแคว้นมัต พระองค์รีบนำมณีแห่งทิพย์ไปให้สสิประภาสสิประภาสัมผัสมณีแห่งทิพย์ นางรู้สึกถึงพลังอันบริสุทธิ์ที่ชำระล้างบาปกรรมของนาง ภาพอดีตชาติเริ่มจางหายไปนางรู้สึกถึงความสงบและความเมตตา ความรู้สึกผิดและความทุกข์ทรมานค่อยจางหายไป เมื่อกรรมได้รับการชำระล้างกระจกวิเศษก็แตกสลายหายไป สสิประภากลับมาเป็นคนเดิม นางปกครองแคว้นนมค่อยความยุติธรรมและความเมตตานางช่วยเหลือผู้คน และให้ความเมตตาแก่ผู้ที่ด้อยโอกาส แคว้นมักจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ประชาชนมีความสุขและสงบสุข พระเจ้าพรหมทัตและสสิประภามีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน เรื่องราวของกระจกบาปและสสิประภา กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วแคว้นมคธ ผู้คนต่างตระหนักถึงความสำคัญของการทำความดีและการชดใช้กรรม ผู้คนเรียนรู้ว่าความสุขที่ได้มาจากการเบียดเบียนเบียนผู้อื่นนั้นไม่มีวันยั่งยืน และความเมตตาคือหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง ตำนานนี้สอนให้เรารู้ว่า กรรมคือสิ่งที่ติดตามเราไปทุกชาติภพ และการทำความดีคือหนทางแห่งการหลุดพ้น และถึงแม้ว่ากระจกบาปจะหายไป แต่ความจริงที่มันได้สะท้อนยังคงอยู่ตลอดไป มันเตือนใจให้ทุกคนระลึกถึงกรรมที่ตนได้ก่อ และพยายามที่จะทำความดีเพื่อชดใช้กรรมนั้น เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ชีวิตด้วยความเมตตา และการทำความดีเพื่อสร้างสังคมที่สงบสุขและรุ่งเรืองต่อไป